ชีวิตคนเฮาครับพี่น้อง ก็เกิดมาจากธรรมชาติเนาะ เฮาก็หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับ ตอนนี้บ่าวโจ้ขึ้นมาเทิงเขาครับ ก็กะว่าสิขึ้นมาหาเห็ดนี่แหละ ได้ยินข่าวว่าเห็ดมันออกเทิงเขานะครับ หมู่พวกเขาก็โทรมาบอก ส่งรูปมาให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าบ่แม่นเขาลูกนี้ดอก เป็นอีกลูกหนึ่งครับ เป็นเขาใหญ่นะครับผม เขาลูกใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าไอ้ที่บ่าวโจ้ขึ้นมานี่ก็คือว่าขึ้นมาเบิ่งเขาลูกที่เคยขึ้นมาหานะครับ มันก็ได้อยู่ปีที่แล้วนะครับ ก็มาจอบเบิ่งทุกอาทิตย์นะครับ บ่คิดว่ามันสิขึ้นมาแล้วมันสิบ่ออกนะครับ ก็บ่เป็นหยัง อย่างน้อยเฮาก็ได้มาเบิ่ง ศึกษาธรรมชาติเบิ่งนะครับ เฮาก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพดินสภาพอากาศนะครับ ตอนนี้อยู่เทิงเขานี่มันก็ซุ่มแฮงนะครับ ฝนตก ตกใส่นี่ 2-3 มื้อว่าหั่นนี่ ดินเปียกนะครับ เป็นตาเห็ดปวกออกอีหลีนะครับ แต่ก็บ่มีสัญญาณว่ามันสิออกนะครับ แต่ขึ้นมานี่ก็พ้ออยู่ดอกหนึ่งนะครับ เห็ดปวกนะ บ่แน่ครับ เดี๋ยวย่างลงไปอาจสิพ้อก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องก่อไฟเพราะว่ายุงมันหลายพี่น้อง ขนาดยามมื้อเว็นเด้นี่ ยามมื้อเว็นยุงยังหลายครับ ขึ้นมาเทิงแล้วมีลมมีหยัง ยุงมันยังชุมนะครับ เฮาก่อไฟนี่เฮาก็เพื่อสิไล่ยุงนะครับ แล้วก็สินั่งเซามีแฮงจักหน่อยก่อนนะครับ อันนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ขึ้นมาก็เอาขนมมาหยังมากินนำ เพราะว่าถ้าเฮาขึ้นมาแบบบ่มีหยังมากินเลยมันก็เมื่อยครับ ตอนย่างลงไปมันสิเมื่อยนะครับเนาะ นี่บ่าวโจ้ก็เอาขนมปังมานำ นี่สปอนเซอร์นะครับผม เมื่อยๆ เฮาก็กินสปอนเซอร์นะครับ เฮาเสียเหงื่อเฮาก็กินทดแทนน้ำนะครับ ที่เสียไปนะครับ ก็มีนมนะครับผม แลคตาซอยนี่แหละ แล้วก็มีขนมปังสามสี่อย่าง นี่แหละพี่น้อง เฮานั่งเซามีแฮงจักหน่อยก่อน เฮาก็จั่งย่างต่อครับ ขนมปังนี่กินแทนข้าวได้เลยครับ บางเทื่อก็บ่ได้เอาข้าวมานำดอก ไฟนี่เฮาก็ก่อไว้ เพราะยุงมันบินครับ บินข้างๆ พอก่อไฟปุ๊บยุงมันก็หาย เฮาก็นั่งสบาย เซามีแฮงจักหน่อยจั่งย่างลงไปต่อครับ ไฟเริ่มก่อละ เริ่มดังขึ้นแฮงละ ไปพี่น้อง ไปต่อครับ ย่างต่อครับมื้อนี้ ได้เวลาแล้ว นั่งเซามีแฮง กินขนมแล้วก็มีแฮงย่างต่อครับ ย่างดีประมาณสัก ไปอีกลูกหนึ่งครับผม ตอนนี้เขาลูกที่สองนะครับเด้อ ย่างไปต่ออีก เฮากะ มื้อนี้บ่ได้เห็ดกะสิบ่กลับบ้านครับมื้อนี้ กะว่าจั่งซั้นครับ แต่ตั้งใจมาแล้วเนาะ มันต้องได้ละ เพราะว่ามีคนได้มาแล้วนะครับ ส่งสัญญาณมาบอก เขาลูกอื่นออก ลูกนี้ก็สิออกคือกันครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิออกอยู่หม่องใด เฮาย่างบ่ทันพ้อซื่อๆครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนสิไปเฮาก็ต้องดับไฟก่อนครับ เพราะว่าเฮาปล่อยไว้บ่ได้ เดี๋ยวไฟมันสิไหม้ป่านะครับผม เนาะ อย่าลืมเด้อ ผู้ใดเข้าป่าเข้าดง จุดไฟจุดหยังไว้ก็ เวลาก่อนสิออกนะครับ ก็อย่าลืมดับไฟให้เพิ่นนำ ถ้าไฟไหม้ป่าขึ้นมานี่ เฮาก็ถือว่าเฮาได้ทำลายป่านะครับ อันนี้เฮาก็จุดแล้วเฮาก็ดับก่อนสิเดินทางต่อนะครับเนาะ ไป ถึงบ่ได้มื้อนี้ มื้อหน้าเฮาก็มาคือเก่านะครับ บ่มีมื้อใดเฮาสิบ่มานะครับผม เพราะว่าเฮามาแล้วเฮาก็ได้ลุ้นนะครับ ไป ไปต่อ เดี๋ยว พร้อมแล้วพี่น้อง เส้นทางอีกยาวไกลครับ อุตส่าห์เอาถุงมาบักอย่างใหญ่ ว่าสิกะว่าสิใส่เห็ดปวกคักๆเด้อ นี่ ได้อยู่ดอกเดียวโคโลให้พี่น้องเบิ่งนี่เนาะ ขึ้นมาได้สองลูกได้อยู่ดอกเดียวโคโลอีหลีนี่ ไป เส้นทางอีกยาวไกลครับ ถึงมื้อนี้เฮาบ่ได้ มื้อหน้าเฮาก็มาคือเก่านะครับ บ่มีมื้อใดที่เฮาบ่อยากมานะครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันเห็ดออกครับ ไป